เนาะ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้าหลัดสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้มาเยี่ยมน้าหลัดเนาะน้าหลัดเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ กรุงเทพค่ะ
อ่าอยู่นี่อ่าอ่าเขตอะไรนะฮะ
เอ่อ บางกอกน้อยอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อ เจ้าพระยาอ่าครับครับ
ค่ะ
น้าหลัดเอ่อที่เข้ามาในโสมเกาหลีรู้จักเนี่ยเพราะว่าอ่าประทับใจเรื่องสินค้า นะ
เรื่องยาค่ะ เรื่องยา
ครับน้าหลัดเป็นอะไรถึงต้องกินยา
อ๋อ เป็นไวรัสตับซีค่ะ
ไวรัสตับ C
ซีค่ะ มันมี A B C
A B C ครับ
แต่ C เนี่ยจะรักษายากที่สุด
อ๋อเป็น
มันมันจะเป็นน้อยมากกับคนหมื่นหนึ่งจะเป็นประมาณไม่ถึงห้าคน
หมื่นหนึ่งไม่ถึงห้าคน
ค่ะ
โอ้ทำไมเรา
มันจะมากับในกระแสเลือด คือว่าถ้าหากว่าเราไม่ไปผ่าตัดไม่เอาเลือดคนอื่นมาเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีโอกาสที่ว่าจะติดจะมาจากเขา แต่ไวรัสอย่างอื่นมันติดมาจาก
อ๋อ
การสมสู่กันหรือว่าการทานอาหารร่วมกัน ลมหายใจร่วมกัน เป็นหวัดร่วมกัน มันจะติดง่าย แต่อันนี้ ไปผ่าตัดแล้วไปเอาเลือดของเขามาใส่เราเราถึงจะติด
อ๋อครับครับครับ
ถ้าใช้ชีวิตปกติไม่มีเป็น
รักษา รักษายากมันอันนี้เขาดาราดังๆก็เป็น
เขาเป็นค่ะ เป็นปิยมาศกับมยุราเป็น
โอ้เขาเขาก็รักษาแต่เขามีเงินล้าน
ค่ะ เขารักษาหมดไปหลายล้านเขามีหลายล้าน
อ๋อ
เราไม่มีเงิน
ครับ ครับผมแล้วนั่นเราไปรักษาหมอเขาว่าไง
อ๋อ หมอเขาเรียกมาหกแสนแปด
หกแสนคืออะไร
หกแสนแปดคือค่ารักษาทั้งหมด ยาเข็มหนึ่งหมื่นห้า
อ่า เข็มละหมื่นห้า
หมื่นห้าแต่ว่าฉีดได้ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งทิ้งไป
อ้าว
คือร่างกายเรารับไม่ได้
รับไม่ได้
ถ้ารับทั้งเข็มแล้วเราจะช็อก
โอ้
ค่ะ เราก็เลย
ไม่มีเงิน
ถามไปถามมาเราก็บอกว่าถ้ารักษาประมาณนี้
มันจะหายไหมอ่า
หายไหมคะหมอ หมอบอกว่า ไม่มีโอกาสหาย แต่ว่า ทุเลาลงได้ แต่หายขาดไม่หาย
โอ้
อ้าวแล้วถ้าไม่หายแล้วจะทำยังไง ก็นอกจากว่าป้าจะดูแลสุขภาพเองไม่เครียดแล้วก็กินอาหาร แล้วก็งานการทำให้น้อยลง
อื
เราก็เลยปฏิเสธการรักษา
ม อ๋อแล้วทีนี้ก็มีคนมา
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยมีเพื่อนมารักษาแนะนำให้กินโสมเกาหลีตังกุยจับ
อ๋อ
ตาแปรงสีฟันคู่ซึ่งเป็นโสมโก
ครับครับ สมโกขวดใหญ่นะ
มาแนะนำเราก็แนะนำอยู่ประมาณหลายครั้งเหมือนกันสองสามครั้งอะ
ครับเราก็
เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ ไหนๆเราก็ไม่รักษาแล้ว
ลองดู
ก็ลองเสี่ยงดูเผื่อ
อ่าลองกินดูสิ
มันจะมีบุญรอดขึ้นมา
อ๋อครับครับ
ก็เลยกิน
อืม
กินเข้าไปครึ่งขวดเองก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อ่า อ่า
มันดีขึ้นเราก็เลยบอกลูกว่าเออยาของคุณนาเนี่ยเขาดีนะ
อ่า
แม่กินแล้วก็ดีลูกเขาก็บอกว่าเออ ก็เห็นดีเหมือนกันว่า
อ๋อ
เราลุกขึ้นเดินเหินได้ เราก็เลย
อ๋อ เมื่อก่อนมันจะเพลียจะอะไร
ตัดสินใจทาน มันจะเพลียลุกขึ้นไม่ไหวทำงานไม่ได้
อ๋อทำงานไม่ได้อันนี้ก็ทำอะไรได้หมดเลย
เดี๋ยวนี้ทำอะไรได้หมด
ทำกับข้าวมาได้กินได้เลย
ค่ะ ได้ขายอาหาร
ขายอาหาร
ไปตลาดซื้อกับข้าวเอง
ตามสั่งโอ้เป็นเป็นปกติว่างั้นเถอะเป็น
ค่ะ เป็นปกติค่ะ
คนธรรมดาปกติเลย
ค่ะ แต่เราก็
โอ้กินนานแค่ไหนถึงได้อย่างนี้
ก็กินอยู่ประมาณสามปี แต่ว่าใหม่ๆก็กินตัวเดียว แต่ว่าตอนนี้ทานหลายตัว เพราะว่าท่านประธานของเราผลิตยาออกมาเยอะมาก
อ๋อ ครับครับ
ตอนนี้ก็
แล้วล่าสุดเราไปตรวจนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ทานเคดี หมอก็ไม่บอกว่าเราเป็นมะเร็งตับกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันที่เดือนที่แล้วเนี่ยไปตรวจมาหมอบอกว่ามะเร็งอ่ะมันลดไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าลดแล้ว
จากมะเร็งตับ
ครับ เออแสดงว่ามันดีขึ้น
แต่เราก็ไม่มีอาการอะไรเราก็อยู่ได้ เราก็อยู่ได้
อ๋อครับ เรามั่นใจในชุดไอ้สินค้านี่มากเลย
เรามั่นใจมากค่ะค่ะ
ครับครับโอ้เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากครับ
เรามั่นใจ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ